เออเอาไปซื้อหันซื้อนี่แล้ว มันทำลองเบิ่งเฮ้ยเพิ่นเว้าให้เอาแซ่บๆได้หวะพระเอกเว้า
ยายน้อยทำอะไรครับ
กำลังล้างน้องไก่
น้องไก่หรือตีนไก่
ตีนไก่ข้าวไก่
จะทำอะไรครับ จะทำอะไรกินวันนี้
ตำส้มตำ
ตำตำตีนไก่ใช่ไหม
ตำตีนไก่ตำข้าวไก่
<laughs> ทำเท้าไก่
รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
ลูกน้องก็ตามครับ ตามยายน้อย
เออ รับรองว่าอร่อย
นั่งเฝ้าเลย
พี่เด้อถ้วยถาดอยู่พี่เด้อตอง
ตัดเล็บมือเล็บตีนมาหรือยังนี่
ตัดนิ้วมันเรียบร้อยแล
ตั้ดนิ้ว
วตัดเล็บตัดเท้ามันเรียบร้อยแล้ว รับรองว่าอร่อยแน่นอน
อ่ะ
รับรองว่าติดใจ
อ่ะครับ
ยายน้อยร้อยคกตำแล้ว รับรองว่าเลียทั้งศอก อร่อยมากค่ะ หลานชายอยาก หลานชายอยากส้มตำ
อืม
ตำชั่วตีนไก่
วันนี้ยายน้อยจะตำตีนไก่ให้กินครับผมตำส้มตีนไก่ โอเคครับวันนี้เรา วันนี้ยายน้อยกำลังล้างอยู่ฮะกำลังคลุกเคล้าเกลือกับตีนไก่ดับคาวครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าเช้าๆขณะนี้เก้าโมงเช้าจะสี่โมงเช้าแล้วครับผมตอนนี้ผมก็ยังอยู่บ้านยายน้อยยายน้อยอยู่ครับยายน้อยกำลังทำกับข้าวนะครับผม ขออนุญาตเส้นหมอกนะครับ ผมแดดร้อนมากเลยวันนี้ขนาดอยู่บ้านนะฮะนี่แดดดำปึ๊ดโอเคครับ วันนี้อยู่บ้านยายน้อยครับ วันนี้ยายน้อยจะทำตำส้มให้กินนะครับ ผมตำส้มใส่ตีนไก่นะครับ เราไปดูยายน้อยกันดีกว่า วันนี้พบกับช่องทวิลาบ THO อยู่ที่บ้านยายน้อยนะครับผม
โอ้ยบ่ได้แกะได้เลยกินไข่พอแบบมันหลดเมือกมือ
อืม
แกะหาบัดบัดนี้บัดเมื่อมือนี่เบี้ยวเอ้ย
โอ้พื้นแกะ
อืม
แกะตีนไก่
บุแกะแล้วเมือกมือ
เมื่อ
เป็นบ้าเพียงกินมันเบียวอ่อนบ่แถมบ่ได้ตัดเบิด
นี่ฮะ ตีนไก่ยายน้อยฮะ ยายน้อยอ้ำหน่อยสิอ้ำ
เมื่อมือเมื่อกี้ผัดแกะข้าวเดียวหนึ่งแกะเอาเล็กใส่ข้าวเดียวหนึ่ง
อืม ชิมแล้วเป็นไง
อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อร่อยอย่างเดียวยายน้อย
ขึ้นเนื้อใช่ปะ
อืม
ตายแล้วแมวบักเบี้ยว
เสบนัว
เหนียวข่อยบ้า
บ่แล้ว
เหนียวข่อยสีส้มๆนี่ว่าข่อยืให้เจ้าได้อครับเอา
อ ม
ยายน้อยกำลังกินตีนไก่ครับ
ยากัดเหนียว
แล้วก็ตำส้มตำวันนี้ใส่ตีนไก่นะครับผม
อืม คือเจ็บใช่ปะ อื ม
มันเนียนกันอยู่ว่าชุ่มเนียนแดนนั่นเดียวได้
อืม
หืม
หมดแล้วแล้วหมดมือมา
ลูกสมุนฮะ สองตัว
นี่แสนคนนะนี่บ่เอาเอาทักพี่มาเอามาเอาจังใส่
วันนี้ตำ ส้มตำใส่ตีนไก่ครับผม
ถ้าที่เสียที่บอก
โอ้ยอ่อนมันเคยแทงไปยาว
เอาไปทั่วทีบยาย
อืมสีสัน น่ากิน
ได้ว่าไปทั่วทีบ
ใส่บลูดของปีนะ
ตัดคอแล้วบ่
อันนี้เอาปากให้มา
เอาเดี๋ยว
เทีย
ตักเสียบนี่บ่
เฮียน้อยแซ่บครับ
อืมที่กระลักกระโดดเพราะอยากกินคือเมื่อ
อ่าคืนนี้จะจัดไปอีก
เอ้า
ยายน้อย
ไปชิมก่อนคันบ่อันนั้นจะเอาประเดะใส่อีกยันมันเค็ม
ยายน้อยชิมดิ
เอาจิ้มเวี่ยว
ชิมไหมเจ้า
อืมมันความมีเบิ่นซิมเพิ่นให้คนซิมอืมเยอะซิมเพิ่นได้
จิ้มด้วยกันสิอืม
ปาก
ใส่ชูรสอีก เผ็ดจังเลย
ขาดความนัวหรืองานนี้
จะได้บ่
อืมเอาปลาร้าใส่อีก
เอาประเดะมันหมุนว่าปลาดานเนาะอืม
อืม พอ
ใส่ได้แซ่บได้
ชอบบานอยู่บ่
ใส่ได้แซ่บได้เลย
ได้เบิดข่อย
เอาน้ำตาลอีกจังหน่อยเถอะ
เออเอาใส่ไหม
อ๋อ
ได้หมดครับผม วันนี้ตำส้มตำใส่ตีนไก่
แซ่บแซ่บนัวนัวๆเลยจ้า
อืม
พูดแล้วเขาลงคลิปอยู่ ว่าง สาวสูตร
อืม
โสดครับโสดจีบได้
อืม สุดแต่ไม่สุด
สดสดจากไรมากันไหน
เน่าจากรถสดจากสวน
อ่า
อืมเอาขนาดนี้เอาขึ้นมา
โอเคครับผม
โอ้ทางกินนะเที่ยวอ่ะ
อืมเป็นไงบ้านนี้ เป็นไงบ้างยายน้อย
เอาส้มอีกเฮ้ย
อามามักสมเจ้า
โห
ไหน อืมแซ่บแซ่บแซ่บเทศนันเด้อบัดแล้วเฮ้ยเขาปุ้นกับพระเจ้าใส่เอา
ใส่มะนาวลงไปครับที่นี่ อืม
ใจกับบัแข็งแรงใจกับบัแข็งแรงจังเดียวดอกคนลังคน
มันมันมุน
แซ่บละบ่นัวล่ะ
เนี่ยเฮ้ยจากแล้วก็เจ้าก็ซิม
เดี๋ยวเอาตีนไก่ไปครับตำตีนไก่
บ่จับไปแล้วก็เดี๋ยว
อืมอันนี้ค่ะเอาขลุ่นใส่
มาข่อยชิม
บ่
อะอย่างน้อยชิมชิมเป็นไงทีนี้ ขาดยัง ขาดอะไรเอ่ย
มีแต่จางข่อยปากข่อย
เอาน้ำปลาให้เนาะเฮ้ย
เออเอาใส่ไหม
มันบ่ทันได้เคยมัน
เอาไว้เถอะ อืมมีแต่จางอยู่บ้าแล้วข่อยกินเค็มอยู่บ้ามันบ่นัวคือปลาแดกเขาเนาะ
เอาละเฮ้ย อืมบ่คือปลาเดกเฮาต้มเอา เอาละซองไว้บัด
พอ
ช่างหัวมัน
ช่างหัวมัน
ต้องใส่นั่น
แซ่บว่ะอืมแซ่บแซ่บแซ่บด้วย
เกิดละมั้ง
แซ่บแซ่บ อันนี้เอายังบ่เผ็ดปานใดก่อนใส่อยู่กินไปกินไปผมมันจังเผ็ด
คกใหญ่ดำเลยงานนี้
อืมอืม
ปัดออกแม่นคุก
ชิมแม่เบี้ยวชิมดู
อืม
ทางชิมก่อน
ยิ้ม
ช่วยที่ช่วยอื่นเด้อ
อืมอย่าไปว่าว่านั่น
อืมเอาตามตรงเลย เป็นไง
ขาดยัง
มันนัวปานใดกันว่า
โมเมนต์ประเด็กตุต้ม
โอเค
ไม่ใช่รถยายน้อยเนาะตอง
อืมมาบัดนี้มันต้มมันสิได้จาน
อืมแม่นของเฮา
มาปรุงเนาะ
ฮะ
อืมดำก็
คลุกทีนี้ ใส่ลงไปตีนไก่
ขอบปุ่นขอออกมาเฮ้ย อุ๊ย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 
จัดเข้าไปมันโขกไปย่างโขก
บ่ต้องล่างก็ได้ดอกคอยสิล่างดอกแม่อีหนาที่กินอัดไว้
คือนานมาใช่ป่ะตากอง
ใส่ขนมจีนไปอีก
เอาลงนี่เลยบ่
เอาลงนี่โลดนี่ใส่ในนี่โลด
ตำข้าวปุ้นก็แซ่บเด้ออืม
บัดนั้นจะจึงแกะลงไปไปผูก
อืม
อืมไปกินกันดีกว่า เหลือยายกองครับ
ตั้ง
มาเด้อกินข้าว <laughs> นี่ฮะ
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ตำส้มตำใส่ตีนไก่ ขนมจีนยายน้อยยิ่งแซ่บใหญ่
อืม
เปิดตัวชิมก่อน
เขาบ่ค่อยบ่ค่อยแซ่บ
อืม
มันไปแล้วฮะ
เอาพริกแห้งมาใส่พร้อมเนื้อจังเผ็ด
กระบวกเยอะ
มันซื้อเอา
ตีนไก่
แล้ว
อืม วันศุกร์ดีกว่าเรือน่ะเผ็ดเผ็ด
อือหือ
กินข้ามเขาเลย
อร่อยยายน้อยยายน้อยอร่อยฮะ
กินไม่ได้ไม่มีแข้ว
เข้าไปในหมด
แข้วไปออสตันแล้ว กินจนกับพวกห้านั่นแล้วมันไม่แค่
อืม
อืมเอามาใส่มาแดงอีกแดงเรียนมาน่ะแต่ว่ายายกองคือเห็น
ปลาดุก ให้หมา
ยายกองมันหาเฮ็ดแล้ว
ไปหาเฮ็ดพวกมึง
นั่นแล้วก็ไปก็โล
ปลาเฟือง
หมัว น่ะความดังแล้ว
ใครบอกให้ซ่อนน้ำดอกตอง
แม่อะไรไปยังเป็นเหรอวะ
มาเอาเลย
ว่าแบบนี้
ตามส้ม
บ้านเขาบอกว่ามีน้ำใจนะ
โอ้ตัวใครตัวมัน
อืม
อื <laughs> มเล็กน้อย
มา ตัวใครตัวมันเลย
อืม อืม
เอาเนี่ยมา
อร่อย
กิน
บ่กินดอกข้าวก็เยอะเลย
อืม
อืมใส่เขากิน
กินนะ
แต่บ่กินข้าวกัน
ก็ได้เลย กินตรง
จบด้วยครับ เดี๋ยวดูตอนท้ายครับผม
โอ้ยนะหนุ่มไม่เบอร์โทรปากกองปากกองมีโทรศัพท์ส่วนแปลงไปกับปากกองคือ
ยายน้อย อ่ำ โอเคครับผมส้มตำตีนไก่
อันนี้ตาโจมมาแล้ว
เหลือเต็มครับผมฝีมือยายน้อย
แซ่บละ
อร่อย อร่อย
อร่อยเรือจังละ
นี่ฮะ อยู่ในถ้วย ตักใส่ถุงแบ่งอีกครับ ทีนี้ตักใส่ถ้วย ก็ยังเหลือ ตีนไก่ยายน้อยต้ม เหลือหมดเลยอันนี้
มันมาแซ่บแล้ว
ยายน้อยแซ่บไหม
อร่อย อร่อยมากค่ะเอาอีจีระบีจีโบราณดอกเอาได้ดอกโลเสียนี่
โอเคครับผมจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe
กูหิวมึงก็บเอาเบี้ยวกิน
กดกระดิ่งช่องทวีลาภ
บักเบี้ยวกับบักคำจุมก็กินบ่ได้ได้
THO ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
อันนี้แล้ว